ผมคิดว่า ต้องมองย้อนไปประเทศไทยสัก10 ปีที่ผ่านมาว่าจุดโฟกัสเนี่ย และความต่อเนื่องของนโยบายเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเวียดนามและอินโดนีเซีย นะครับถ้าปัจจุบันเนี่ยเรื่องอะไรครับที่ประเทศไทยโฟกัสขณะนี้ 1 เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับพูดกันเยอะนะครับ 2 เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ ใช่ไหมครับ 3 พูดถึงเรื่องของแลนด์บริดจ์ เรื่องอื่นผมบอกตรงผมยังไม่เห็นนะว่าพูดเรื่องอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมแห่งอนาคต แน่นอนที่สุดครับผมไม่ปฏิเสธว่าการพูดอุตสาหกรรมแห่งอนาคตในประเทศไทยเนี่ยมันไปอยู่ในกลุ่มของ EEC แต่เราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวในโลกนี้นะและเราก็ไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวในอาเซียน สิ่งที่เราคิดเราทำอาเซียนก็คิดและทำเหมือนกัน เพราะนั้น จุดโฟกัสที่คุณกีตาร์ถามถึงว่าทำไมจึงเป็นจุดอ่อนของเราทำไม ทีมคุกบินจากเวียดนามข้ามประเทศไทยไปและไปอยู่ที่อินโดนีเซียผมว่าหนึ่งการโฟกัสนโยบายเศรษฐกิจของเราเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับเทียบกับเวียดนามและมาเลอินโดนีเซียผมว่าเขาค่อนข้างจะชัดนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยไม่ให้ความสำคัญนะประเทศไทยก็ให้ความสำคัญ นะ สองนะครับเรื่องของ การเมืองที่มันต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าประเทศไทยการเมือง อาจจะต่อเนื่องแต่ว่านโยบายเศรษฐกิจมันไม่ค่อยต่อเนื่อง 3การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานของประเทศไทยนะแน่นอนที่สุดครับในอดีตข้อมูลในอดีตเนี่ยเราเหนือกว่าเวียดนามแน่ๆนะความเก่งของคนไทยทักษะของคนไทยเก่งกว่าอินโดนีเซียแน่ๆ แต่ถ้าเราตัวเลขสัก5 ปีย้อนหลังเนี่ยสองประเทศนี้เนี่ยนะครับมีอัตราการขยายตัวเพิ่มทักษะของฝีมือแรงงานในเวียดนามและในอินโดนีเซียสูงกว่าประเทศไทย จากนโยบายต่างๆที่ไป เขามีแร่สำคัญ อินโดนีเซียมีแร่สำคัญเพราะนั้นอินโดนีเซียจึงกล้าประกาศว่าเขาจะเป็นศูนย์กลางของรถยนต์ EV เขาจะเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหนึ่งในนั้นก็คือ Apple นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Apple บริษัทรถยนต์ที่ตั้งในเมืองไทยบริษัทรถยนต์ที่ตั้งในอินโดนีเซียมีเหมือนกันทุกแบรนด์ครับ ด้วยอุตสาหกรรมในช่วง10 ปีหลังของยุคของท่านประธานาธิบดีโจโควิโดโดเนี่ยนะครับมีการผลักดันมีการดึงดูดเม็ดเงินและเทคโนโลยีและเข้าไป เสริมเติมแต่งก็คือการที่จุดอ่อนด้านของคนทักษะของคน นะตอนนี้คนอินโดนีเซียเก่งเรื่องของการทำอุตสาหกรรมมากขึ้นจุดโฟกัสสำคัญว่าเราจะวางตำแหน่งของประเทศไทยเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอาหาร แข่งกันเรื่องของเขตอุตสาหกรรมเขตเศรษฐกิจแข่งกันหมด ประเทศไทยจะต้องกลับมานั่งดูว่า เวลาเราออกนโยบายลืมไปอีกเรื่องที่เราพูดถึงก็คือคาสิโน เพราะฉะนั้นเวลาเราออกนโยบายเนี่ยผมอยากจะผ่านทางรายการคุณกีต้าว่า เราพยายามดูว่าเพื่อนนี่ขายอะไร เพื่อนในประเทศอาเซียนขายอะไรเพื่อนในประเทศอาเซียนมีอะไรนะเราจะทำหลีกและแตกต่างกับเขาอย่างไรเราจะจึงขายได้มีโอกาสครับ เพียงแต่ว่าเราจะมารู้ปัญหาของประเทศไทยหรือเปล่า เรามีอุตสาหกรรม S curve เรามีอุตสาหกรรม New S curve เหมือนที่ผมได้เรียนครับว่าประเทศอาเซียนมีเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องกลับมาดูว่า โครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยและ จุดอ่อนในโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย จุดอ่อนอยู่ตรงไหน นะครับเรากำลังโฟกัสอีกด้านหนึ่งขณะนี้นะครับโฟกัสอีกด้านหนึ่งแต่เราไม่ได้มากลับโฟกัสเรื่องของด้าน การผลิต เพราะฉะนั้นศักยภาพการผลิต ขณะนี้เราไปเน้นในเรื่องของความต้องการของคนกำลังซื้อของคนลดลงอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับเราพยายามที่จะส่งออกให้เยอะๆขึ้นอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับแต่ผมอยากให้มาปรับดูโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อจะตอบโจทย์คุณกีต้าว่าแล้วเรามีโอกาสไหมแล้วเราต้องทำยังไง ถ้าเรามาดูโครงสร้างด้านการผลิต นะครับศักยภาพการผลิต ทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรมผมว่าบริการเนี่ยนะครับถ้าท่องเที่ยวเนี่ยเราเบอร์หนึ่งในอาเซียนแน่ๆนะแต่หลายๆตัวในภาคบริการเราอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่ง เกษตรนี่นะครับในแต่ละภาคการผลิตเกษตรอุตสาหกรรมบริการ มันจะมีขับเคลื่อนด้วยอะไรขับเคลื่อนด้วยคน ขับเคลื่อนด้วยทุนขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ขับเคลื่อนด้วยศักยภาพในการผลิต พวกนี้เป็นจุดอ่อนของเราหมด นะสินค้าเกษตรหลายตัวขณะนี้มีตัวเดียวเลยในสินค้าเกษตรทุเรียนที่มีราคา ตัวอื่นยังไปเรื่อยๆเปื่อยๆในช่วง10ปี20ปีที่ผ่านเหมือนเดิม เวลาเราพูดถึงภาคการผลิตในอุตสาหกรรมเนี่ยให้โฟกัสที่ 99% ของที่เป็น SME ที่เป็นผู้ประกอบการ SME กลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีจุด อ่อนเดิมๆอยู่เยอะศักยภาพแรงงานทุนไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีไม่รู้ตลาดเยอะเลยและบวกกับเรื่องใหม่ๆที่เข้ามาครับ เรื่องอะไรใหม่ๆครับคุณกีต้าเรื่อง sustainability เรื่องของความยั่งยืนเรื่อง climate change เรื่องโลกเดือดที่ทุกธุรกิจทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรมจะต้องปรับตัว พวกนี้เราไม่ได้มาพูดกันอย่างจริงจังเหมือนที่ผมได้เรียนว่า ปัจจุบันประเทศไทยโฟกัสให้ความสำคัญและไปปรับเลนไปตรงด้านการกระตุ้นด้านการ บริโภคเท่านั้นเองซึ่งมันอาจจะใช่ในช่วงปัจจุบันว่าเศรษฐกิจเราซึมแล้วก็ต่ำที่สุดในอาเซียน แต่ว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องปรับเรื่องโครงสร้างภาคการผลิตไปพร้อมๆกัน